สวัสดีนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
ไหนอีกคนน่ะ เอาครูกดอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สบายดีไหมไม่เจอกันหลายวัน
สวัสดีค่ะ
สบาย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะสอนออนไลน์นะคะ วันนี้กับโปรแกรม Meet
ได้
อ่าก่อนอื่น เราจะมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
แบบทดสอบก่อนเรียนของเรานี่จะทำใน Quixey อ่านักเรียนเปิดโปรแกรม Quixey ขึ้นมา เปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือยังคะ
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
อ่าเปิดแล้วเดี๋ยวครูจะให้ทำแบบทดสอบนะคะ อ่านี่คือหน้าแบบทดสอบของเราให้ใส่ เก้าสองสองหกหนึ่งหนึ่ง นะคะ
ไม่เห็นหน้าจอค่ะ
เห็นไหมคะหน้าจอ
ไม่ค่ะ
ไม่เห็นค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเห็นไหมคะนักเรียน เห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
อ่าเข้าโปรแกรมได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รหัสห้องนะคะ เก้าสองสองหกหนึ่งหนึ่ง
เก้าสองสองหกหนึ่ง
เสร็จแล้วบอกคุณครูนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วทำแบบเริ่มทำแบบทดสอบได้เลย ข้อสอบจะมีทั้งหมดสิบข้อ อ่าเริ่มทำแบบพลางๆเลยค่ะ
ค่ะ
ใครทำเสร็จแล้วบอกคุณครูนะคะว่าได้กี่คะแนน อ่ามีสิบข้อ
เสร็จแล้ว ครู
เร็วจังใครอะเสร็จแล้ว
โรยเสร็จแล้วครู
พอได้เท่าไหร่เอ่ย
หนูได้เจ็ดค่ะ
ได้เจ็ดนินได้เท่าไหร่นิน
ได้เจ็ดเหมือนกันค่ะ
โอ้เก่งมากอ่าทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนอ่ะเข้าไปในกลุ่ม Facebook
ค่ะ
การทำข้อมูลให้เป็นภาพนักเรียนเข้าในกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ
เข้าแล้วค่ะครู
ค่ะ
อ่าเข้าแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนอ่ะศึกษาใบความรู้ เดี๋ยวครูจะถามด้วยนะ นะใบความรู้ของครูเห็นไหมคะในจอ
เห็นค่ะ
การทำข้อมูลให้เป็นภาพ ก็คือการเลือกรูปแบบให้เหมาะสมกับข้อมูล แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะคะ เห็นไหมคะ
ค่ะ
เห็นค่ะ
อ่า ข้อมูล การทำข้อมูลให้เป็นภาพเนี่ย เราสามารถทำเป็นแบบอะไรได้บ้าง
แบบแผนภูมิวงกลมค่ะ
น้องเก่งมากพลอยนี่นะคะ
แผนภูมิ ค่ะ
แผนภูมิแท่ง
แผนภูมิแท่ง
แล้วก็
แผนภูมิพื้นที่ แผนภูมิเส้น
เก่งมากค่ะ แล้วก็นะคะ ครูให้นักเรียน ศึกษาใบความรู้ พลางๆ อ่ะ ศึกษาใบความรู้พลางๆ คลิกหน้าจอเลยค่ะทุกคน
ค่ะ
ในกลุ่มแล้ว อ่า ศึกษา เสร็จ แล้วก็อย่าลืมไปดู YouTube ด้วยนะคะ ครูได้แปะลิงก์ไว้ให้แล้ว เกี่ยวกับ
ค่ะ
นี่ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เดี๋ยวดูสื่อพลางๆนะคะ
ค่ะ
อ่า นี้เราเรียกว่าอะไรคะ
แผนภูมิวงกลม
แผนภูมิ
อ่า เป็นภูมิวงกลม เราจะแบ่งสัดส่วนของชาวต่างชาตินะคะ เป็นข้อมูลที่มีความใกล้เคียงกัน แล้วก็แบ่งแยกอย่างชัดเจนเป็นทวีปนะคะ อันนี้เราจะใช้แผนภูมิวงกลม เห็นไหมคะ
ค่ะ
อ่า เห็นแล้วนะคะ อ่า ต่อไปแผนภูมิ
โดนัท
โดนัทหรือว่าโดนัทครึ่งนะคะ
ครึ่ง
จะแบ่งออกเป็นทวีป อ่า เอเชีย ทวีปอเมริกา ทวีปแอฟริกา แล้วก็ตะวันออกนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของสัดส่วนต่างๆนะคะ อ่า ต่อไป แผนภูมิอะไรคะ
แผนภูมิแท่งค่ะ
แผนภูมิแท่ง
แผนภูมิอะไรเอ่ย
แผนภูมิแท่งค่ะ
เก่งมากค่ะ ค่ะ อ่า ต่อไปเราเรียกว่า อ่า จบไปแล้วนะคะกับสื่อนะคะ ต่อไปนักเรียนเข้ามาดูใบงาน ใบงาน เห็นไหมคะ
ค่ะ
อ่า ใบงานของคุณครู อ่า เห็นแล้วใช่ไหมคะ
แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ให้นักเรียนอะกลับไปทำใบงานนะคะ แล้วก็ส่งมาใต้โพสต์ของครูนะคะ ใต้กลุ่ม Facebook นี่ค่ะ ว่าส่งงาน เนี่ยนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวครูจะโพสต์ โพสต์ใหม่นะคะ ว่าส่งงาน ก่อนเที่ยงคืนนะคะ อ่า
โอเค
ค่ะ
ครูโพสต์แล้ว
ค่ะ
อ่า โอเค อ่า ไหนดูหน้ากันสักหน่อย เห็นคุณครูไหม เห็นหน้าครูไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
อ่า ทีนี้ให้เรียนเสร็จแล้วให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนเหมือนเดิมนะคะ อ่า เข้าไปใน Quizizz เหมือนเดิมนะคะ อ่า เข้าเลยค่ะ เข้าหรือยัง
กำลังเข้าอยู่ค่ะครู
ค่ะแล้วค่ะ
อ่าเข้าแล้วทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ
เข้าแล้วค่ะ
เอ้ย หลังเรียน <chuckles> ครูพูดผิดนะคะ อ่า ทำเลย เสร็จยังเอ่ย
ยังค่ะแป๊บนึงค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะครู
ได้เท่าไหร่เอ่ยพลอย
เต็มเลยครู
เสร็จแล้วค่ะ
เต็มเลย ไหนดูหน้านินหน่อย ไหนนิน หายแล้ว อ่า นิน ไปไหนแล้ว หายนะคะ <chuckles>
<laughs>
อ่า โอเค นั้นคาบนี้ครูไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็อย่าลืมส่งงานมาทางคอมเมนต์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ